สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ลมบางแสน channel คือเก่านะครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว มาตราดอีกแล้วนะครับ มาสวนภูทรัพย์นะครับ ได้ยินข่าวว่าสวนภูทรัพย์ 1 มื้อนี้จะมีการตัดทุเรียนนะครับ ส่งออกนะครับ ลงจีนเพิ่นมาซื้อนะครับ ก็เลยขออนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ขอถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ FC สวนภูทรัพย์ แล้วก็ FC ของลมบางแสนพร้อมนะครับ ที่ปีนี้นะครับ ทางสวนเพิ่นบ่มีขายออนไลน์ให้นะครับ เนื่องจากว่าทางลงจีนนะครับ เขาเจ้าขอซื้อหมดเลยนะครับ หลังจากที่เขาเจ้าได้มาเบิ่งว่าสวนภูทรัพย์ 1 เขาเจ้าเฮ็ดเป็นแบบใดนะครับ แม้กระทั่งการดูแลรักษานะครับ แล้วก็ทุเรียนปีนี้งามครับ งามอีหลีนะครับ จนเพิ่นได้มาเบิ่งแล้ว เพิ่นเลยบอกว่าขอเหมาทั้งสวนเลยนะครับ จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับ FC นะครับ ของลมบางแสน แล้วก็ของสวนภูทรัพย์นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าการตัดทุเรียนมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวให้ติดตามเบิ่งนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับ ที่สวนภูทรัพย์ 1 นะครับ มื้อนี้เป็นฤกษ์ดียามดีนะครับ สวนภูทรัพย์ 1 จะได้ตัดทุเรียนนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งกันนะครับว่าสวนภูทรัพย์ 1 สิตัดทุเรียนเป็นแบบใด ได้จั่งใด ได้หลายบ่นะครับ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ก่อนสิตัดก็มีหมอกลงนะครับ อากาศเย็นตั้งตอนเช้าครับ นี่เข่งครับ เตรียมเรียงไว้แล้ว ถ้าเก็บทุเรียนใส่เข่งนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็มาติดตามกันเบิ่งครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่จะขาดบ่ได้ก็คือ การบอกกล่าวเจ้าที่นะครับ ให้เพิ่นรับรู้ว่ามื้อนี้นะ เฮาจะเฮ็ดหยังนะครับ เฮาจะทำการตัดทุเรียนนะครับ แล้วก็ขอให้เพิ่นได้ดูแลการทำงานนะครับ บ่ให้มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่น้องอั้นกับน้องก๊อตเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ทางลงที่จะส่งจีนเพิ่นกำลังทยอยมาแล้วนะครับ พนักงานของสวนภูทรัพย์ก็มาครบแล้วนะครับ แล้วก็จะเตรียมตัวตัดแล้วนะครับ เขาก็เตรียมเรียงทุเรียนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเบิ่งวิธีการตัดนะครับ การตัดทุเรียนนะครับ แล้วก็โยนลงมาแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะขึ้นคนหนึ่ง ตัวนี้ขึ้นสองเลยเหรอ ตัวนี้ขึ้นสองครับ รับคนเดียวนะฮะ ตัดเลย ตัดเลยเนี่ยครับ แล้วก็โยนลงมาก็สิรับแบบนี้นะครับ คนหนึ่งก็สิอยู่แค่นั้น ชุดนี้ครับ ตัด ชุดตัดนะฮะ แล้วก็โยนนะครับ คนอยู่ข้างล่างก็รับปึ๊บ ข้างบนตัดมาปึ๊บ แล้วก็รับนะครับ มือมีดนี่คือเป็นที่ชำนาญนะครับ เบิ่งลูกเป็นพร้อมนะครับ ว่าลูกใดแก่จัด ลูกใดพอพร้อมตัดนะครับ ขึ้นสอง ตอนนี้ผ่านมาได้ประมาณสามสี่แถวนะครับ แถวหนึ่งจะยาวลงไปสุดเลยนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นชุดที่ตัดนะครับ ชุดตัดพร้อมตัดแล้วนะครับ ต้นหนึ่งก็ขึ้นหลายคนนะครับ ชุดตัดเพิ่นมาประมาณ 20 กว่าคนนะครับ ชุดตัด ตัดแล้วก็โยนลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บใส่ในเข่งนะครับ แล้วก็สิเอารถเฮาขนไปอยู่ที่โรงที่เห็นไว้นะครับ โรงตัวนี้นะ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก็บใส่ ตอนนี้ก็ได้ไปสามแถวนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ หลายเติบนะครับ หลายพอสมควรนะครับ ผมมาซอยกันเก็บซอยกันเรียงอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วพาซอยกันเรียงนะครับ เรียงจัดขึ้น ได้กองใหญ่พอสมควรนะครับ เพิ่งจะไปประมาณ ก็บอกว่าสามแถวนะครับ นี่ลงมาสามแถว เหลืออีกหลายครับ นี่เพิ่นก็มาซอยกันนะครับ อันนี้จะเป็นแม่เวียงนะครับ เพิ่นมาซอย แม่เวียงครับ จีจีเนาะ แล้วก็คนที่เห็นข้างหลังนี่ครับ เฮียอ้อครับ เฮียอ้อมานะครับ เพราะว่าขอสวนเฮียอ้อเพิ่งจะเฮ็ดแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เฮียอ้อมาแล้ว ต้องมาซอยน้องนะครับ สวนของน้องเพิ่นนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปขนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือน้องอั๋นนะครับ เป็นเจ้าของสวนนะครับ อั๋นกับก๊อตนะครับ
เป็นผู้บริหารสวนครับ
เป็นผู้บริหารนะครับ คอยดูแลสวนนะครับ นี่แหละครับ ตัวสำคัญเลย ตัวนี้ครับ ซ้อจอยก็มานะครับ ซ้อจอยก็มา สวัสดีครับ นี่ซ้อจอยนะครับ เอานะครับ ช่วงนี้เป็นท่านประธานในพิธีเฮาสิมาเปิดนะครับ ก่อนสิเฮ็ดอย่างอื่นก็ตามนะครับ เฮาต้องให้ท่านประธานนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่จะเป็นแม่นิดนะครับ แม่นิด สวัสดีครับ นี่เป็นอาเมยนะครับ นี่เป็นยายนะครับ แล้วก็นี่เป็นแม่เวียงนะครับ ทุกคนจะมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกหลานเนาะ ปีนี้ได้ส่ำนี้ ปีหน้าคูณสองครับ ได้หลายๆ ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้แม่นิดอวยพรเบิ่งครับ
ก็แม่นิดก็ขอให้ลูกหลานรวยๆ กันเนาะ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ทำแล้วก็อย่าได้มีรา มีดำ มีเหตุเภทภัยทางลมทางฝนทางอากาศอะไรนะ ครับ ขอให้ลูกลุล่วงได้ดีนะ จ้า
สาธุ นี่ครับ แม่นิด อันนี้นะ สาธุนะครับ นี่นะครับ ช่วงท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเจ้าก็กำลังเอาขึ้นรถไปแล้วครับ คันหนึ่ง เป็นคันสอง คันสามนะครับ กำลังเก็บขึ้น ซุมคัดก็คัด ซุมแยกก็แยกนะครับ ต่อกันอันนี้ อะไรที่เป็นจุดดำๆ นะครับ ก็เช็ดกันนะครับ ทำความสะอาดกัน ลมเป่าออกเบิ่งนะ ไปเตรียมไว้นะครับ อยู่ในเข่งนะครับ ต้องไปคัดและขึ้นตาชั่งคือกันนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็ให้เบิ่งการเก็บทุเรียนมาพอสมควรแล้วนะครับ ผมก็ได้เวลาจะกลับบ้านแล้วนะครับ จะกลับบางแสนแล้วนะครับ ก็จั่งใดก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ จั่งใดคนที่ยังบ่ทันได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกันไว้นะครับเด้อ กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้นำแน่นะครับ ถ้าเกิดมีคลิปอย่างดีๆ นะครับ จะก็สิลงให้เบิ่งอีกนะครับ แล้วก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ